ถ้าน้องนอนแบบนี้นะครับ นอนที่พื้นสมมติเรานอนที่เตียง เราอยากจะอุ้มเขานะครับ ในการอุ้มเราก็จะสอดมือนะครับ เข้าไปที่คอนะครับ นิ้วชี้จะล็อกอยู่ที่บริเวณคอ แล้วก็ ที่หัวนะครับ เราจะจับที่คอที่หัว แล้วก็อีกมือนึงช้อนไปที่ก้นเขาปึ๊บแล้วก็จะเป็นการอุ้มได้นะครับ เขาร้องเอาน้องร้องแป๊บนึงนะร้องทำไมลูกร้องทำไมคะ ร้องทำไมคะเนี่ยครับเราจะเอาหัวไว้ที่ตรงข้อศอกนะครับ ตรงบริเวณศอกแล้วก็จะเอาหัวเขาไว้ตรงนี้ แล้วมืออีกมือหนึ่งก็ช้อนเข้าไปที่ก้นเขาเพื่อที่จะเป็นรองรองขาเขาไว้นะครับ ให้เขาแบบ รู้สึกนั่งอยู่บนมือเราอย่างเงี้ยครับ เวลาอุ้มอย่างเงี้ยอีกมือหนึ่งก็ช้อนไปที่หลังเขานี่ แล้วก็ตรงนี้แล้วปกติแล้วถ้าเกิดเราอุ้มมือเดียวได้นะครับ ถ้ามือเราใหญ่พอเราก็อุ้มเขาไว้แบบนี้ได้มือเดียว หรือว่าจะสอดมือเข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมไม่งอแงแล้ว หิวไหมลูกไหนนี่ครับจิ้มคาง ถ้าหิวเนี่ยครับ ถ้าหิวก็จะเป็นแบบนี้ น้องก็จะ อ้าปากนี่ครับพร้อมกินอยู่นะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้แปลว่าหิวนะครับ อย่างนี้แปลว่าน้องยังพร้อมกินอยู่ นี่นะครับ ถ้าหิวแล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะดูนะครับ หิวไหมลูกหิวไหม แสดงว่าน้องยังพร้อมกินได้อยู่นะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่เขาก็จะดูดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แล้วก็ต้องใส่นมให้เขานะครับ อันนี้นมเขาดูดหมดแล้ว เดี๋ยวเขาพอเขาไม่มีนมเขาก็จะงอแงนะครับ หรืออาจจะแล้วแต่คนนะครับ บางคนก็อาจจะไม่งอแงแบบนี้ นับนับแต่อันนี้นมหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำนมก่อนนะ ไปแล้วน้องหิว ปกตินะครับ เราก็จะจับแบบนี้ มือมือขวามือที่ถนัดนะครับ ก็จะจับที่ศีรษะแบบนี้ล็อกคอไว้ แล้วก็มือหนึ่งจับที่ก้นนะครับ แล้วเวลาจับจะเข้าไหล่เราก็จับที่หัวเขานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไหล่แบบนี้ เราจับเอียงข้างแล้วก็ขึ้นไปที่ไหล่ ปึ๊บ และอีกมือหนึ่งนะครับ ก็ช้อนก้น มือนี้ก็ยังจับที่คออยู่นะ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ เราก็สามารถจับให้เขาหันข้างได้ ให้เขาซบไปที่ไหล่ ถ้าเกิดวันเตี้ยไปเราก็จับสูง แต่จริงๆสรีระของของผู้ชายกับผู้หญิงอาจจะต่างกัน แล้วก็ให้เขาเอียง แล้วก็คอเขาเนี่ยเราคอเราก็หนีบหนีบตรงส่วนหัวเขาไว้ แต่เด็กบางคนก็จะต่างกันนะครับ ถ้าคนที่วิ่งก็จะเป็นแบบนี้ เขาไม่สบายตัว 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 เขายังก็เด็กนะครับแบบนี้ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ในการเข้าไหล่เท่าไหร่ แต่บางคนคนที่สอนผมมานี่ก็จะจับปุ๊บเขาก็จะอยู่เลยนะครับปึ๊บ แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่อยู่แล้วครับ อันนี้ไม่อยู่แล้ว งอแงแล้ว ไม่ยอม หรือจะเป็นการแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแข็งแรงก็จะเป็นแบบนี้ แต่ที่คุณหมอสอนนะครับ ก็จะเป็นการเลอแบบนี้ จับที่หน้าอกแบบนี้ แล้วก็สองนิ้วประคองไว้ที่คอนะครับ แล้วก็ให้เขาเลอแบบนี้ ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่ฟังแล้วมุนินงอแงนะครับ เดี๋ยวกันดูก่อนงอแงเป็นไรลูกเป็นไร เป็นไรลูกเป็นไรลูก เขาอิ่มแล้วนะครับ แต่ว่า ตื่นแล้วด้วย เราก็จะจับเลยนะครับ โดยการใช้มือที่ถนัดนะครับ จับไปที่ ที่คอเขาครับบริเวณศีรษะเขาตรงคอ อีกมือนึงก็จับไปที่ก้นนะครับ แล้วเราก็จะล็อกไว้ที่คอ แล้วเราก็จะเข้าที่ไหล่แบบนี้นะครับ ให้สูงหน่อยนะครับที่ไหล่ แล้วอีกมือนึงก็ช้อนไปที่ก้นปึ๊บ แล้วเขาก็จะอ่ะเราแล้วก็จะหันหน้าแบบนี้นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดเขาไม่หันเราก็ต้องจับหัน ให้เขาอยู่ในท่าที่สบายนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ ลูบเลยขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงเลยนะครับ อันนี้ร้องดิ้นนะ อันนี้ไม่ใช่เสียงเลยนะ เสียงวีดเป็นนกหวีดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเรากลัวเขาหนาวเราก็ ห่มผ้าให้เขาได้นะครับ หน้าเขาก็จะแบบพยายามให้คนที่บ้านช่วยดูก็ได้ครับว่าให้หน้าเขาแบบนอนนอนข้างเพื่อที่จะจมูก หรือว่าส่วนไหนเขาไม่กดทับแล้วเขาจะรู้สึกไม่สบาย แต่บางครั้งก็จะมีการที่เขาแบบเอามือกันไว้ เอาเท้ากันไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรดูแค่ว่าเขา พอได้นะครับ หรือว่าบางทีเราก็อาจจะจับมือเขาออกมาเพื่อที่จะให้เขา ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ยอม เราให้เขาแบบแบออกนะครับ เพื่อเกาะได้สะดวก แต่อันนี้แล้วแต่ที่ตัวน้องด้วยนะ บางคนผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นๆจะดื้อหรือเปล่า แต่อันนี้เขาอาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้ ตรงนี้ครับบริเวณนี้เราก็จะใช้คอคางหนีบหนีบที่หัวเขาได้นะครับ ก็จะถ้าเรากลัวเขาจะลื่นตกเนี้ยเราก็ให้กระชับแล้วก็เอาคอหนีบไว้ได้ นะครับเขาเราก็จะเอาคางหนีบไว้ให้เขา เป็นการล็อกไม่ให้เขาล่วงนะครับ แล้วเราก็จะอุ้มเลยแบบนี้ ถนัดไหมเนี่ย หรือว่าถ้าเกิดเราจะให้เขาขยับขึ้นสูงขึ้นอีกแบบนี้นะครับ ก็เช็คเช็คดูนะครับว่าเขาไม่หายใจได้ไม่ไม่ไม่จมูกไม่บี้หัวไม่แบบท่าสบายนะครับ อันนี้เขาตอนนี้สะดวกที่จะกันกาดแบบนี้นะครับ มีกาดล่างแล้วก็กาดบนด้วย <laughs> ทั้งเข่าและศอกมาหมดนะครับ แล้วก็ลูบไปนะครับ หรือว่าถ้าอยากสบายหน่อยเราก็ไปหาที่เอนหลังปุ๊บเขาก็จะแบบท่าเป็นท่าเอียงเอียงแบบนี้ เขาก็จะสบายตัว เราลูบจนเขาเลอแต่น้องเขาก็จะไม่ได้เลอชัดเจนว่าแบบเอ๊ะอากนะครับ แต่เราแค่ทำให้รู้สึกว่าอารมณ์มันไม่ได้ค้างอยู่ในท้อง หรือบางทีเราอาจจะนวดท้องประกอบแต่ว่านวดก็จะเป็นอีกแบบนึง เดี๋ยวอาจจะมาบอกอีกทีว่านวดยังไงนะ เขาจะแบบกดไปที่ท้องเขา แล้วก็อย่างนี้นะครับ อ่าเทคสองให้ความร่วมมือดีครับ โอเค
ไปดูดิดูดิ ดูดู ดูดิ
อันนี้คือแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอิ่มแล้ว
แปลว่าอิ่มแล้ว ถ้าอิ่มแล้วจะเป็นยังไงครับ เวลาเราแตะที่ปากปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เวลาถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเด็กน้อยนะครับ คือบางผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือที่พยาบาลสอนมานะครับ เขาก็จะจิ้มจิ้มตรงตรงคางหรือว่าตรงข้างแก้มนะครับ อย่างนี้ ก็คือเราแตะดูว่าถ้าน้องหิวนมเนี่ย น้องจะอ้าปาก แต่ในกรณีนี้เนี่ยครับ พอพอน้องเขาอิ่มแล้วเนี่ย เขาจะบางทีเขาก็จะเบะปาก เนี่ยครับ เขาจะแบบอิ่มแล้ว ฉันอิ่มแล้ว อันนี้คืออิ่มแล้วนะ นี่ฉันอิ่มแล้วจะเป็นอย่างนี้ ฉันอิ่มแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่ว่าเวลาเขาหิวนะครับ พอแตะปากเขาก็จะอ้าปากอ้ามัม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 เลยนะครับ แต่นี่คือจะบอกว่าฉันอิ่มแล้วค่ะ ฉันอิ่มแล้วเย้ฉันอิ่มแล้ว ดูหน้าอิ่มแล้วครับ ดูหน้าคนอิ่มแล้ว ไหนอิ่มไหมอิ่มยังคะ อิ่มยัง อิ่มแล้ว ฉันอิ่มแล้ว ฉันเต็มแล้ว บ๊ายบาย ไม่อิ่มแล้ว เย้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 